เอาดิครับผมสวัสดีคนเลยนะครับ ตอนนี้กับผม 12Time นะครับวันนี้อยู่ใน Minecraft Hexxit เนี่ยผมคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยนี่ครับโอเคครับผมตอนนี้อยู่ในคิด Hexxit part ที่3เป็นเคชับบ้านป้า เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันซอสมะเขือเทศโอเคครับผมได้อยู่ใน Hexxit ใน part ที่3มาแล้วเนี่ยผมหลังจากที่เราได้ดาบใหญ่ๆมาแล้วนะครับผมแล้วก็พร้อมกับว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมทำมันเผาไว้ด้วยเนาะนะครับแต่ตอนนี้ผมมีอุปกรณ์ถือว่าใช้ได้นะครับครบพอครบครันพอสมควรเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมมีแร่ meteorite อยู่นะ แร่ meteorite ผมมีอยู่ที่เท่าไหร่วะ มีอยู่1นะครับ โอ้ สุดยอดไปเลย ว้าว ดูนั่นสิครับแร่ meteorite ผมมีแค่1โอเคครับผม ตอนนี้ผมมีแร่ meteorite อยู่1เนี่ยผมซึ่งจากภารกิจอันต่อไปนะครับผมคิดว่า ผมเตรียมพร้อมที่จะไป เขาเรียกว่านะ ไปจัดการไปหาอุปกรณ์เนี่ยผมตอนนี้ผมอยากจะดูว่ากระเป๋ามีกระเป๋าไหมนะ กระเป๋านี่ craft ได้ไหมครับ กระเป๋านี่ต้องเป็น backpack ป่ะ ฮะแพ็คก่อนนี่ไงต้องเป็นแพ็คครับผมนะกระเป๋านี่วิธีการ craft ใช้หนัง 8 อันเนี่ยผมในการ craft กระเป๋าเนี่ยผมว่าผมต้องหาอะไรทำกระเป๋าก่อนเนี่ยผมนะจากความคิดของผมเนี่ยผมคือถ้าเกิดเรามีกระเป๋าชีวิตเราจะเรียบง่ายสบายบรือขึ้นเนี่ยผม นะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไป ลองไปบุกเอ้ยเดี๋ยวผมไปเอาอาหารก่อนดีกว่าผมลืมเอาอาหารว่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปเอาอาหารก่อนคือแบบถ้าเกิดสมมติผมมีกระเป๋าผมรู้สึกว่าชีวิตผมจะง่ายขึ้นนะเอาจริงเดี๋ยวนอนเดี๋ยว ลิ้นพันเดี๋ยวนี้ลิ้นพันบ่อยครับผมเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะนอนให้ถึงเช้าก่อนนะแล้วเราค่อยแบบว่าไปหากระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วค่อยไปบุกปราสาทนะครับเพราะผมคิดว่าไม่งั้นของน่าจะเต็มนะครับ ของเต็มนี่เรื่องใหญ่มากเนี่ยผมไม่ใช่เรื่องเล็กๆด้วย แล้วทำไมตรงนี้มันมืดไปเนี่ยเฮ้ย อ๋ออ้าวโอเคต้องเอานี้ออกครับถึงจะหายมืดโอเคครับผมนะ ปึ๊บเดี๋ยวผมว่าผมต้องไป เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวไปตามหาพวกวัวอะไรพวกนี้เนาะที่มันให้หนังอ่ะตัวไหนที่มันให้หนังผมก็ฆ่าตัวนั้นแหละนะเพราะผมคิดว่าผมต้องไปหากระเป๋าก่อนอะ ถ้าเกิดเราเจอกระเป๋าแล้วเราก็บุกง่ายอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเนี่ยผมถ้าเกิดเราไม่เจอกระเป๋านี่บุกยากหน่อยเนี่ยมันไม่บุกยากหรอกมันก็บุกเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่ามันหาของยาก มันเรียกว่าหาของไม่เรียกว่าหาของดีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ามัน ผมเอาเป็นว่ามันนั่นยากอะไรนะมันเก็บของยากโอ้ถูกกว่าจะพูดถูกนี่ครับตรงนั้นปราสาทเลยวะนั่นน่ะฮะใหญ่โตมโหฬารมากแถวนี้นี่มีที่ผจญภัยหลายที่มากเลยเนี่ยผมเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมลองมาตรงนี้ก่อนก็ได้ ผมลองเข้าไปดูก็ได้ จริงผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกคือถ้าเกิดเราใช้เราไปหาแบบว่าหากระป๋องหากระเป๋านี่ผมว่าอีกนานอ่ะคือแบบดูจากสถานการณ์นี่น่าจะอีกนานอีกยาวไกลมากครับผมจะหากระเป๋าเจอ นะครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันกันได้ไหมกันได้ไหมลองดาบโอ้โหมันกันไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ใช่ดาบ Hexxit ปกติดาบ Hexxit มันนี่ โอ้โหผมรู้สึกผมงงระหว่างไอ้ดอกไม้ Hexxit กับดอกไม้ของไอ้อะไรนะดอกไม้ของโอ้ย ไหนบอกดาบ Hexxit มันกันได้วะ มันกันไม่เห็นจะได้เลยครับนี่มันดาบปลอมมันเนี่ยดาบเก๊ป่าวะผมว่าดาบเก๊แน่เลยครับดาบ Hexxit เก๊นะครับผมดาบ Hexxit ของจริงนี่มันต้องกันได้ครับดาบโอ้โหมึงดาบเก๊แล้วโอ้มึงยังตามยิงกูถึงนี่อีก มึงโกรธแค้นกูฉันใดทำไมมึงต้องตามกูยิงถึงนี่เลย โอเคผมว่านี่ดาบ Hexxit เก๊นะครับผมเนี่ยไม่ใช่ดาบจริงนะครับดาบจริงนี่จะแบบป้องกันได้ทุกอย่างเนี่ยอันนี้แม่งดาบเก๊เยอะเนี่ยผมโอเคในเมื่อเรามีดาบ Hexxit ไอ้นี่ไงหนัง นี่หนังมาสิ เรียบร้อยแล้วมึงนะ ผมว่าดาบ Hexxit เก๊ 100% ครับเนี่ยไม่ใช่ดาบจริงหรอกครับดาบจริงนี่มันกันได้ดาบจริงมันกันได้ทุกอย่างอะนะมันกันได้แต่ดินน้ำลมไฟยันระเบิดอะไรเงี้ยแต่ดาบเก๊นี่แบบ มันก็ยังเป็นมันของปลอมไม่ของปลอมอะนี่ผมว่าของจีนแดงแน่เลยว่ะสร้างนี่แหละครับสร้างไม่ได้มาตรฐานจากอะไรนะ AEC เนี่ยครับต้องไปโอ้โห ต้องไปหาทางสร้างมาตรฐานได้แล้ว มาตรฐานที่ต่ำมาก โอ้โห โอ้โห ดาบเก๊มันกันไม่ได้เว้ยเอ้ยโจโกโบะเฮ้ยมันโจโกโอ้ยเว้ยมีโจโกโบะด้วยครับผมต้องไปตามขี่โจโกโบะแล้วโจโกโบะ <laughs> โจโกโบะโอ้โหมึงจะยิงยังยิงกูถึงนี่โอ้โหโจโกโบะ นี่ครับโชโกโบะเขาว่ากันว่าโชโกโบะมันขี่ได้นะครับแต่ว่ามันต้อง มีอะไรอุปกรณ์พิเศษลึกลับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผม จะขี่โจโกโบะได้นะครับ โอเคตอนนี้เนี่ยผมเราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับตอนนี้มีหมูอยู่เนี่ยผมฆ่าหมูเล่นหนังปะวะ ไม่ได้เนาะ ฆ่าแกะได้นะได้อ๋อรอ mutton นี่แปลว่าแบบเนื้อแกะอะไรอย่างงี้นะครับผมเนี่ยก็เป็นได้เนื้อแกะมานะครับผมโอเคก็โอเคอยู่แหละนะ เดี๋ยวคือแบบตอนนี้คือผมไปไหนไม่ค่อยได้เลยอันนี้มีอะไรเนี่ยโอ้เป็น seed เนี่ยผม นี่เลยเนี่ย มันเป็นเหมือนเป็นเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถอ๋อเป็นเถาวัลย์จริงด้วยโอเคครับมันคือเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถนะครับ แล้วนั่นเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหป่าเฮ้ยนั่นมันกอริลลานี่ว่ะมันจะกอริลลาโอ้ยนี่มัน Battle Tower ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะวันนี้เราจะมาบุก Battle Tower นี่กว่าถ่ายรูปนึงเนี่ย แค่เดี๋ยวผมจะโชว์พาบุก Battle Tower เองครับเนี่ยผมบอกเลย Battle Tower เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ easy easy ครับเด็กน้อยเขาเล่นกันเนี่ยนะ Battle Tower ครับผมคือปกติ คนโตๆแล้วเขาแบบนะเขาก็แบบ Battle Tower นี่แบบ เขาเรียกว่าเศษขี้เล็บอะไรอย่างเงี้ยนะ Battle Tower นะครับ นะผมพูดเลย นะ Battle Tower สำหรับผมนี่ก็แบบเศษขี้เล็บอะไรอย่างเงี้ยนะง่าย easy easy ครับใน Battle Tower เดี๋ยวผมชั้น2มาครับ ชั้น2มาจ้าจ้าไม่มีอะไรนะจ๊ะทุบก่อนเลยจ้ะทุบก่อนเลยจ้ะ โอเคครับผมนี่ครับเราก็เริ่มได้ของมาแล้วเนี่ยผมโอ้โห เริ่มไม่ค่อยมั่นใจในคำตอบนั้นแล้วโอ้โหกูไม่มั่นใจในคำตอบจริงโอ้โหโอ้ย ลงมากัดเดี๋ยวลงมากัดเนอะ อย่าลงมากัดนะเพื่อนโอเคครับผมไม่ค่อยแน่ใจในคำตอบนั้น ยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยงครับ โอเคเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้คือมันกันไม่ได้เว้ยดาบเนี่ย ปกติดาบนี่มันโอ้ย โอ้ยโอ้โหนี่โอ้โหมีตัว มันคือประเด็นหลักคือมันมีตัว level up ด้วยไง โอ้มีตัวธรรมดานี่กูว่ากูลำบากมากเลยกูต้องมาเจอตัว level up ด้วยเนี่ยคือมึงอะไรเนี่ย โอ้โห ต้องฆ่าพวก monster ธรรมดาโอ้ย โอ้ยไม่ยังไม่ตายไม่ตายโอ้ อะไรวะเดี๋ยวปกติ Battle Tower มันต้องง่ายนะเว้ยนี่ Battle Tower โคตรยาก นี่ปรับ difficulty ผิดไปเนี่ย ไม่หรอกคือผมได้ไปเจอตัวที่แบบตัวที่มันไม่ควรเจอเข้าใจปะ ว่ามันอยู่ไหนอย่างเงี้ยมึงยิงกูจากไหนเนี่ย บอกนะยิงจากข้างบน โอ้โหอยากข้างนี้ด้วย โอเคครับผมเจอมาละ โอเคผมเจอมาละมันตกไปข้างล่างนี่เอง ผมต้องไป รีบอุ้ยผมต้องไปรีบระเบิดตัวนี้ละ ปล่อยต่อเลยได้ไหมคงไม่ได้ โอเค โอ้ โหโอ้โหแมงมุมโอ้โหมึงมาถึงที่โอ้โหมาถึงที่จิตแจ่มใสจิตแจ่มใสเหลือเกิน กูเริ่มไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นี่ muscle แปลว่ากล้ามเนื้อนะครับโอ้โห เหมือนว่า Hexxit นี่มันไม่ใช่ Hexxit ธรรมดามันยากกว่า Hexxit โอ้โห what the มึงระเบิดมึงระเบิดกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โหมึงจะเถื่อนดิบไปละ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอเค โอเค โอ้มี fishing rod ให้นะครับโอ้ข้างบนนี้ แบบเริ่มไม่ค่อยไว้ใจเลยครับเนี่ยคำตอบนี้กูแบบ กูโห ได้ยินเสียงฝูงสไปเดอร์แมนแมนแมน โอเค โอเคครับนี่ก็ตีไป โอเคโอ้เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โอ้โหโอ้โอ้ โอ้แมงมุมเฉียบติดไฟเฉยเลยติดไฟเฉยเลยติดไฟเฉยเลย โอ้โห อุดอุดกู อย่ามาโอ้โหแมงมุมนั่นแมงมุมกลายพันธุ์อีกครับ โอ้โหนี่กูมาทรมานเหมือนกูมาทรมานเล่นน่ะ นะ โอ้โหจะไปไงดี คือดาบแทนที่มันจะกันได้นะเว้ยมันกันไม่ได้ไป ผมต้องไปทำโล่อะนะ CHEILD Q Q Q PHIELD สิชิวครับต้องทำโล่ใช่ไหม นี่ไงโล่กันได้เว้ยเนี่ยมันมีโล่อะมันมีโล่ให้ผมกันอยู่เว้ยโล่ที่ทำไงนะ โอ้ยแล้วนินก็ทำแบบมันโล่ปกติครับแต่ว่านะ กูจะผ่านในตัวนั้นไปได้ยังไง นี่คือคำถาม ที่ต้องการคำตอบพอสมควร โอ้ย โอ้ โอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว โอ้โหติด poison ติดทั้งไฟเนี่ยพร้อม poison เลยครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหมึงจะแบบมึงจะอะไรนักหนาวเนี่ยไอ้หมดหอยนี่ โอ้โหเชี่ยธนูไฟโอ้ โอ้โห โอ้โหตาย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  เกือบตายเกือบตายโอเคอุดไปก่อนอุดไปก่อนนะฮิวเลือดก่อนขอฮิวเลือดก่อนนะ โอ้โห มันยากไปละมันยากไปละ เช็คจะแบบนะ คือพี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบ ชอบอะไรยากๆนะแต่แบบนี่มัน สุดจะทน สุดจะทนกับคนอย่างเธอโอ้โห ไปสุดจะทน โอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหโกเลโพโกเลโพโอ้โห กูเจอโกเลมโผล่ทีนี่กูหน้าสั่นเลย หน้ากูนี่สั่นแบบเจ้าเข้าเลย ชิบหายเอ้ยโกเลมแม่งเสือกโผล่มาอีก ไงดีวะ โอเคครับเดี๋ยวผมว่าต้องตัดเลยครับต้องได้เวลา it's time to ตัดตอนเนี่ยตัดตอนไปถึงโกเลมเลยกันนะครับเดี๋ยวผมปั๊บตัดตอนแล้วปุ๊บ คือผมอยากจะบอกมากเลยครับคือตอนแรกผม ไม่ได้ game mode เว้ยแล้วผมวิ่งไปธรรมดาครับแล้วผมก็ตายครับผมนะแล้วสุดท้ายคือผมโดนโกเลมตีแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เหลือเศษซากให้ผมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เหลือความเป็นเยื่อใยต่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมฉะนั้นผมเลยต้องขอจำเป็นที่ต้องขออภัยที่อาจจะต้องมีการ game mode กันสักนิดนึงเนี่ยไม่งั้นนี่ผมคงไม่สามารถสู้เจ้าตัวนี้ได้จริงๆนะครับนะผมพูดจริงๆผมไม่สามารถสู้ได้ไม่สามารถสู้มันได้แบบจากใจจริงและจริงใจเนี่ยผมคือมันเป็นตัวที่มันเหนือความคาดหมายของผมก็คือแบบผมไม่คิดว่าผมจะแบบ มันต้องมาเจอตัวอะไรกูต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยเหรอนะอะไรเงี้ยนะ แล้วเพจกูหายไปไหนเนี่ย นี่ครับฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผมทำลงไปใจสั่งมาเนี่ยผมโอเคเดี๋ยวจะ game mode ศูนย์กันนะครับโอเคครับนะก็อย่างที่ผมจะบอกอย่างที่ผมจะบอกนะผมคือว่าระหว่างทางที่ผมโอเค คือระหว่างทางที่ผมมา Battle Tower เนี่ยผมรู้สึกว่าระเบิดไอ้เหี้ยเฮ้ย ตายอีกแล้วโอ้ไม่ตายวะ โอเคครับระหว่างทางที่ผมมา Battle Tower ใช่ไหมผมไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งมาครับผมนะนั่นก็คือดอกไม้นะครับดอกไม้ Hexxit เนี่ยครับผมตอนนี้ผมเจอดอกไม้ Hexxit อันหนึ่งแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันอยู่บนภูเขานะครับบางคนอาจจะคิดว่าพี่ม่อนลืมหรือเปล่าตอนแรกพี่ม่อนก็หลงลืมบ้างนะครับตอนวิ่งมารอบ2รอบ3ก็ถึงก็เจอดอกไม้ Hexxit เนี่ยผมที่มันถูกซุกซ่อนไว้ตรงภูเขานะครับเนี่ยเป็นดอกไม้ Hexxit อันแรกที่เราได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราเป็นต้องใช้ดอกไม้ Hexxit ทั้งหมดอยู่ที่กี่อันนะ เอาไปทำ Hexxit Gear โอ้โหแมงมุมไกลพันอีกโอ้โหต้องมาเจออะไรอีกโอ้พ่อมึงตายเหี้ยโอเคมา สิ่งที่ผมทำลงไปเมื่อกี้คือใจสั่งมาเนี่ยไม่ได้ใจสั่งมาเดี๋ยวด้วยไอ้เหี้ยกูแบบ มันยากอะเข้าใจปะเข้าใจกันหน่อยนะผมว่าทุกคนจะเข้าใจนี่เลยตัวผม โอเค ตอนนี้สิ่งที่ผมดูนะครับคือเพชรกูหายครับเพชรกูโดน ตัวผมดูดไปเนี่ยครับแต่ตอนนี้ผมต้องมาสู้กับ Battle Golem เว้ย It's time to fight โอ้ เดี๋ยว fight ไงดี เอาไงดีวะ โอ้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 ไม่โคตรยาก แม่งยากมาก ยากจริงครับสู้กับ Battle Golem นี่มันไม่ได้เรื่องกับผมว่า Battle Golem ควรจะง่ายนะเว้ยโอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมบ้าไปเหมือนเดิมมัน คือผมจะไม่โกงนะเว้ยถ้าเกิดผมแบบ ยัง keep inventory ได้อะแต่มัน keep inventory ไม่ได้อะแล้วแม่งแบบโคตรยากอะแล้วตอนนี้ผมมี Hexxit Gear อันหนึ่งครับผมซึ่งผมจำไม่ได้แล้วดอกไม้นี่มันเอาไปทำยังไงนะเฮ้ยไอ้เหี้ยดาวตกผมมาอีกแล้วมึงเนี่ยดาวตกมึงไประเบิดตรงมึงไปตกไหนวะไหนเนี่ยข้างบนมันเนี่ย แป๊บนึง มีดาวตกโผล่มาครับผม ฮะ ดาวตกโผล่มาครับผม ดาวตกไหนดาวตกอยู่ไหนวะเสียงโอ้นี่อยู่นี่ ดาวตกครับดาวตกครับ นี่ได้ดาวตกมาแล้วครับผมนี่แหละครับคือเวลาดาวตกเนี่ยมันเป็นของที่แบบผมต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบโคตร rare นะครับผมเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับดาวตกเนี่ยนะ ก็แบบเวลาดาวตกมานี่ก็มันดาวตกมันเอาไปทำนั่นได้ไงมาทำแบบแหวนดาวตกอะไรพวกนี้ได้อะไรเงี้ยเนี่ยครับ ก็แบบก็พอจะรู้ว่าฉันไม่มีความหมายอะไรเงี้ยนะ โอเคครับตอนนี้ผมมีหนังอยู่เหลือแค่3อันนะผมดีไซน์ดูดเนี่ยครับไปดูดเลยไม่รู้นะครับ โอเค ผมเจอทรายดูดเนี่ยผมแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ เราควรที่จะไปหาความจริงถ้าเกิดผมอยากจะหาไอ้เจ้า ไอ้นั่นนะผมไปหาจาก plain นะมันจะง่ายสุดนะไอ้เจ้าอะไรนะไอ้ของ Hexxit อะผมไปหาจาก plain นะง่ายสุดเนี่ยผม ที่ต้นไม้เลยวะ rainbow เป็นต้นไม้ rainbow นะโอ้เป็นต้นไม้แบบมองเขียวมองแดงแล้วก็เป็นมอง rainbow นะจ๊ะอะไรเงี้ย นี่ต้นไม้ rainbow เนี่ยผม โอเคก็อันนี้จะเป็นป่าเนี่ยป่าโอ้โหเจอ Battle Tower อีกแล้วโอ้โหนี่ก็ทรายดูดอีก โอ้โหนี่ก็ creeper อีกโอ้โหอันนี้ก็ เอาเข้าไปเอาเข้าไป กูวิ่งก่อนกูไม่รู้กูวิ่งกูไม่รู้กูวิ่งกูไม่รู้กูวิ่งก่อนกูวิ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูเจออย่างนี้กูวิ่งกูวิ่งก็ได้กูวิ่งก็ได้กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วนะกูอยู่ไปทำไมโอ้โหอยู่ทำไมให้อายบ้านนะแม่นวลน้อง It's time to run ครับโอ้โหเหี้ยมันโอ้โหตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มีโอ้ตรงนี้ก็ทรายดูดอีก โอ้โหโอ้วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่ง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 ก็เจอทรายดูดอีกโอ้กูจะวิ่งไปไหนดี กูจะวิ่งไปไหนดี so tell me which way to go นะโอ้โหอาหารหมดอีก ชีวิตรันทดมากครับ ในชีวิตผมนี่แบบ รันทดจริงๆ ผมขาดหนังอีกอันนึงเว้ยผมก็จะได้เจ้าอะไรนะไออุปกรณ์มาแล้วครับผม ผมขาดหนังอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแต่ผมไม่รู้ว่าหนังอีกชิ้นหนึ่งผมจะเอาจากไหนไง จริงมันควรจะหาได้แหละแต่แบบ นั่นน่ะเฮ้ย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  beaver อะ beaver ให้หนังปะวะ บีเวอร์น่าจะให้หนังนะนี่เนี่ยฆ่า beaver beaver ไม่ให้เลย นี่เสียงบีเวอร์ตายนี่ทรมานมากนี่ตัวอะไรวะเนี่ย Hobgoblin goblin เหรอ goblin เหรอ goblin เหรอ ทำไม hobgoblin นี่มันตายง่ายแล้วมันไม่ drop เลยครับ รู้สึกเสียลมมาก beaver เหรอ beaver เหรอ โอเคครับนะก็รู้สึกว่าหนังนี่ก็อีกอันนึงก็หาไม่เจอนะครับ นี่ก็โอ้โหนี่ก็เตรียมตีโอ้โหโอ้โหกูติดอะไรเนี่ยกูติดใยโอ้โหกูไม่อยากมีเยื่อใยอ่ะมึงมีเยื่อใยต่อกูทำไม โอ้โหนี่ครับนะก็เมื่อกี้ก็มีการมีเยื่อใยต่อกันนะครับ หรือว่าการแสดงความมีเยื่อใยต่อกันก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่กูไม่อยากมีเยื่อใยกับมึงเข้าใจปะอะไรเงี้ยนะ โอเคครับแต่เวลาที่เราจะต้อง run away นะครับที่จะออกไปจากที่นี่ก่อน กลับบ้านก่อนดีกว่าผมว่าได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับว่ากูว่าอยู่แถวนี้นี่ไม่ค่อยปลอดภัยเหี้ยมีแต่พวกตัวหาเหวเลยมันเต็มไปหมดเลยแล้วแบบคือตอนคืนนี่ผมว่าปรับ difficulty มัน easy นะเว้ยแต่แม่งแบบเหมือนกูเล่นโหมด super hard อยู่อะไอ้เหี้ยแบบ ยากอะ มันยากแบบยากเหี้ยนะครับไม่ได้ยากธรรมดาด้วยยากเหี้ยด้วย นะ นี่ครับต้องเจอเนี่ยโดยเฉพาะ skeleton เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบผมโคตรเกลียดมันเลย โอ้โหโอ้โหกูติดอีกแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วดูมึงยิงดูมึงยิงมึงยิงมึงยิงมึงฆ่ากูได้นะ มึงฆ่ากูตรงนี้เลยโอ้โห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 มึงอยู่กันเป็นกองทัพเลยชิบหายเอ้ย ให้กูทำยังไง ให้กูทำยังไงมึงพูดกับกูมาดีกว่ามึงจะเอาไงกูเนี่ยโอ้โห จะเอาไงกูมึงพูดกูมาดีกว่ามึงทำเงี้ยนะมึงเอาไงกู โอ้กลับบ้านกันดีกว่าครับนะอยู่ที่นี่ไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่ เนี่ยแล้วเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมมาตามหาดอกไม้ดีกว่าครับตามหา Hexxit ดอกไม้ Hexxit flower กูเจอมึงอีกแล้วเหรอเนี่ย เนี่ยเดี๋ยว part หน้าเรามาตามหาดอกไม้ Hexxit กันดีกว่านะครับผมแต่ part นี้ผมรู้สึกว่าผมต้องกลับบ้านก่อนแล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เชี่ยบ้านกูหาย บ้านกูอยู่นี่บ้านกูอยู่นี่บ้านผมอยู่นั่นฮะโอเคเดี๋ยวผมจะต้องเดินไปทางไหนนะตรงครับตรงดิ่งครับ ตรงดิ่งสู่บ้านนะผมสู่บ้านมันเป็นที่รักและรักยิ่งนะครับ รักยิ่งนะฮะไม่ใช่ยิ่งรัก <laughs> ยิ่งรักนี่น่าจะแบบนะครับนิดหน่อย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 ไม่มีอะไรนะ นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคอันนี้ต้นซากุระใช่ไหมโอเคครับต้นซากุระจริงด้วยครับผมโอเค ตื้อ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 เดี๋ยวผมว่า คือผมอยากเจอหนังอีกอันหนึ่งอะแล้วแบบผมไม่รู้ว่าผมจะหาหนังที่ไหนไงนี่คือดอกเกลียดดอกไม้นี่มันดอกไม้นี่มันสลับกับ Hexxit มากเลยครับแบบ Hexxit กับดอกไม้นี่มันคล้ายๆกันมากเลย นี่ครับบ้านเจอบ้านแล้วครับบ้านนั้นเป็นที่รักยิ่งและยิ่งรักโอเคกูกลับบ้านก่อนนะกูกลับบ้านก่อนนะกูไม่อยู่แล้วโอ้ยข้างนอกเนี่ยโอ้ยทิ้งดาบทำไมเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยแล้วดาบเพชรนี่แบบ ทำมานี่แม่งโคตร useless แบบไร้ประโยชน์มากกันก็กันไม่ทำหอยแล้วก็ทำไม่ได้โอ้โหโคตรกากเนี่ยครับโอเคสำหรับคลิปนี้จบไปตรงนี้ก่อนถ้าเกิดชอบเรื่องกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผมนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม see you again เจอกันครับ bye.